เอ็นดูน้องซารัง โดนอ้วนรังสิตบ่นไม่ให้ร้องไห้ แต่สุดท้ายจบแบบพีคๆเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีแฟนคลับหลงรักตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกเลยล่ะค่ะสำหรับน้องซารัง ลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้ ลูกชายสุดหล่อของนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตกับภรรยาสาวชาวเกาหลี ปาร์คฮยอนซอน หรือที่เป็นแฟนคุ้นชื่อเรียกกันว่ามะม่วงค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องซารังก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยค่ะ โดยหนุ่มอ้วนและภรรยาก็ได้เลี้ยงลูกกันอยู่ที่เกาหลีใต้ ยังไม่สามารถพามายังประเทศไทยได้ค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็มีโมเมนต์น่ารักระหว่างพ่อลูกพูดคุยหยอกล้อกัน โดยมะม่วงนั้นนะคะ ก็ได้เผยว่าพ่อกับลูกคุยกันอยู่ค่ะ พ่อบ่นลูกว่าไม่ให้ร้องไห้อยู่ค่ะ แต่ซารังอยากร้องอะค่ะ ไปชมคลิปความน่ารักของน้องซารังกันเลยค่ะ
ถ้าร้องไห้อะ คนเขาจะรำคาญนะ รู้ป่ะ หึ ถ้าร้องไห้อะ เสียงมันดัง หืม เสียงมันดัง คนเขาก็ทำอะไรไม่ได้ อม่าเขาก็จะกินข้าว เราอะกินนมไปแล้ว อิ่มแล้ว ห้ามร้อง รู้เปล่า กินนมไปแล้วใช่ไหม เออ หืมไอ้นั่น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 จะร้องเหรอ จะร้องเหรอ ฮะ ห้ามร้องนะไอ้นั่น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 เออโอเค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  อ่ะจับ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  ไม่อ๋อโอเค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 